สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องถามให้หมดเปลือก จากพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อ7ถึง11และข้อ17ถึงข้อที่21
พระธรรมปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 7 ถึง 11 และข้อ 17 ถึง 21 แล้วพระองค์ตรัสแก่อับรามว่า เราคือพระเจ้าที่พาเจ้าออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดีย เพื่อจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า อับรามทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไร ว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่า เอาลูกวัวตัวเมียอายุ3 ปี แกะตัวเมียอายุ3 ปี และแกะตัวผู้อายุ3 ปี นกเขาตัวหนึ่ง กับนกพิราบโตตัวหนึ่งมาให้เรา อับรามจึงนำสัตว์เหล่านี้มาถวาย และผ่ากลางตัววางข้างละซีกตรงกัน แต่นกนั้นหาได้ผ่าไม่ ครั้นฝูงเหยี่ยวบินลงมาที่เนื้อสัตว์เหล่านั้น อับรามก็ไล่ไปเสีย ครั้นดวงอาทิตย์ตกและค่ำมืด ก็มีเตาที่ควันพุ่งอยู่ และคบเพลิงเลื่อนลอยมาระหว่างกลางซีกสัตว์เหล่านั้น ในวันนั้นพระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญาไว้กับอับรามว่า เรามอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าแล้ว ตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์ไปถึงแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติส ทั้งแผ่นดินคนเคไนต์ คนเคนัส และคนขัดโมไนต์ กับคนฮิตไทต์ คนเปเรสซี คนเรฟฟาอิม คนอาโมไรต์ คนคานาอัน คนเกอร์กาชี และคนเยบุสด้วย
สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับอับรามไม่ใช่เป็นแค่เรื่องการมีลูกหลานมากมาย แต่เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินด้วย เพราะถ้ามีลูกหลานมากมายดุจดาวท้องฟ้าเนี่ยคำถามว่าพื้นที่ล่ะ นะ พื้นที่ต้องกว้างพอสำหรับจะมีคนมากมายอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อับรามก็ค้างคาใจนะ ค้างคาใจเรื่องแรกก็คือเรื่องของอะไร เรื่องลูกมาแล้วก็หมดไปแล้ว ยังมีเรื่องค้างคาใจเรื่องคือเรื่องดินแดนนะ พระเจ้าบอกจะยกดินแดนเนี้ยให้กับเจ้านะคำถามของอับราฮัมว่า จะรู้ได้ไง ว่าดินแดนนี้จะเป็นของผม นะเพราะมันกว้างใหญ่มากนะ กว้างใหญ่มาก พระเจ้าเลยบอกให้อับรามเนี่ย ไปเอา ลูกวัวมานะฮะแล้วเอา นกมานะครับ และมาทำเป็นเครื่อง ถวายบูชาแด่พระเจ้า โดยการผ่ากลางหมดนะครับ นะฮะถ้าตัวใหญ่ก็ผ่ากลางแบ่งซีกนะฮะแล้ววางเรียงเหมือนทางเดินเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาปั๊บตกเย็นพระเจ้าก็ได้ส่ง เพลิงลงมาไฟลงมานะฮะระหว่างสัตว์ซีกสัตว์เหล่านั้น นะฮะ และวันนั้นพระเจ้าเป็นการทำพันธสัญญา ระหว่างพระเจ้ากับอับราม นะครับไฟนั้นก็มาเผานะเครื่องเผาบูชาหมด และพระเจ้าก็ย้ำว่า พื้นดินของ อับราฮัมจะเป็นอย่างไร นะเราจะมอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าด้วยตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์ไปถึงแม่น้ำใหญ่ นะคือแม่น้ำยูเฟรติสนะทั้งแผ่นดิน คนเคนไนคนเคนัส คนขัดโมไรกับคนฮิไทคนเปริซีนะคนเอฟราอิม คนอโมไรคนคานาอันคนเกอร์กาซีและคนเยบุสด้วย พูดถึงคนเหล่านี้หมายว่าเขาอยู่ในแผ่นดินที่พระเจ้ามอบหมายให้ ถ้าไปอ่านอีกตอนพระเจ้าจะพูดถึงเรื่องของเหนือก็จดซีเรีย ใต้ก็จด อียิปต์ นะ ตะวันออกนะก็จด แม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำ ยูเฟรติสนะส่วนตะวันตกก็จดแต่ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือทะเลใหญ่ นะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาว่าจะยกให้ โดยทำพันธสัญญา นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทำกับเราหลายเรื่องนะ เรื่องลูกพระเจ้าก็ให้ดูเรื่องของดาวบนท้องฟ้า แต่พอเรื่องแผ่นดินพระเจ้ามีการทำพันธสัญญา นะบอกถึงเขตแดน และให้เผาเครื่องบูชาและพระเจ้าก็รับเครื่องบูชา เป็นการทำสัญญาว่า สิ่งที่พระเจ้าสัญญานั้นจะต้องเกิดขึ้น นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ให้มองเห็น นั้นบางสิ่งบางอย่างเราสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทำการกับเราเนะ และบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องวางเครื่องเผาบูชาอย่างที่อับรามทำ นะแต่เมื่อเรามีความตั้งใจกับพระเจ้า พระเจ้าจะทำหมายสำคัญให้กับเรา สำแดงหมายสำคัญให้กับเรา นะเมื่อต้องการยืนยันว่าสิ่งพระเจ้าตรัสกับเรานี่เป็นจริงหรือไม่แบบไหนอย่างไร นะครับ พระเจ้าพร้อมจะสำแดงหมายสำคัญให้ อันนี้คือ สิ่งสำคัญที่อยากจะหนุนใจให้เกิดขึ้น ในส่วนตัวเนี่ยนะฮะในส่วนตัวเนี่ย เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรประเทศไทย หรือภาษาคริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้าจะฟื้นฟูประเทศไทย นะฮะผมเชื่อ และสิ่งที่พระเจ้ายืนยันคืออะไร คือการมีการเคลื่อนไหว ในชีวิตของคริสเตียน และสุดท้ายก็คือความเป็นเอกภาพ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสเตียนในประเทศไทย เมื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขึ้นพระคัมภีร์ว่าไงพระเจ้าจะบังคับบัญชาพร นะฮะบรรยากาศนี้มันเกิดขึ้นในท่ามกลางประเทศไทยจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้มีความมั่นใจว่าเนี่ยพระเจ้ายืนยันแล้ว พระเจ้าได้ทำพันธสัญญาแล้ว นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทำสัญญาแบบนี้กับเรา นะเราจงมั่นใจเหมือนกับอับรามเนี่ยเมื่อพระเจ้าทำสัญญาเนี่ยอับรามก็เชื่อว่าแผ่นดินที่พระเจ้าบอกเนี่ยจะเป็นของเขา นะจะเป็นของเขา ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ตอนไหนก็ตามแต่จะเป็นได้อย่างไรแบบไหนเนี่ย อับรามไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นแน่นอน อันนี้เป็นการแสดงออกถึงความอะไรไว้วางใจของอับรามที่มีต่อพระเจ้า เราเองก็ควรจะไว้วางใจพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสำแดงอะไรกับเราให้หมายสำคัญอะไรกับเราแสดงว่าพระเจ้าเราทำพันธสัญญาเราว่าสิ่งพระเจ้าบอกเราสำแดงกับเราพระองค์จะทำตามนั้น หรือสิ่งที่มีตรัสไว้ในพระคัมภีร์มีเขียนในพระคัมภีร์ และพระเจ้าสัญญาไว้ทำอะไรพระองค์ก็จะทำอย่างนั้น ฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์มีสัญญามากมายที่เป็นเหมือนกับพันธสัญญาที่พระเจ้าตรัสว่าสิ่งตามนี้เมื่อท่านทำตาม มันจะเกิดผลแน่นอน นั้นขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรเราในการจะเชื่อในพระเจ้าอย่าให้อะไรค้างคาใจเรา นะฮะมีอะไรยังสงสัยอยู่ถามพระเจ้าให้หมดเปลือกอย่าเหลือไว้เพื่อเราสามารถไว้ใจวางใจพระเจ้าและก้าวเดินต่อไปกับพระเจ้าด้วยความมั่นคงและด้วยความวางใจในพระเจ้าร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์อวยพรทั้งหลายในการจะเรียนรู้จักการจะเดินไปกับพระเจ้าด้วยใจที่บริสุทธิ์ มีอะไรเราจะไม่ค้างคาไว้ในใจ จะถามให้หมดเปลือกและเพื่อพระเจ้าสำแดงและทำพระสัญญาหรือให้หมายสำคัญกับเราเพื่อเราจะวางใจในพระเจ้าและเดินไปกับพระเจ้าต่อไปขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านยังมีคำถามคาใจอะไรบ้าง ที่ท่านอยากจะถามพระเจ้า
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ จงยำเกรงพระเจ้าและขอความมั่นใจจากพระองค์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ